สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้อดีตดำมาบุญอยู่วัดหยังเอ้ย
สันติธรรมวนาราม
วัดสันติธรรมวนารามนะครับเด้ออยู่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครมาพบพ่อ <laughs> กล้วยหอม นะกล้วยหอมทองเลยถามเพิ่นเอามาได้ไสเลยนี่
จากกลุ่มสกลนครโมเดลนะคะ
ปลูกอยู่ไส
จากบ้านไม้อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนี่แหละค่ะ
บ้านไม้โอ้ <laughs> พอดีมาพบพ่อครับพี่น้องเลยตกใจเลยถามเพิ่นว่าโอ้นี่ของกลุ่มของสกลนครโมเดลนะครับนี่คือผลงานของสกลนครโมเดลนะครับอยู่อำเภอบ้านม่วงเนาะ
ค่ะ
นะครับโดยพระอาจารย์ต้อมขยาย พื้นที่การปลูกมานะครับนี่
ค่ะ ได้รับโครงการมาจากพระอาจารย์ต้อมนะคะ
โอ้โห งาม <laughs> หอมหวานเลยเนาะพี่น้อง
ได้มาเฮ็ดบุญพร้อมนี้นี่เขา
อ๋ออันนี้เอามาเฮ็ดบุญเนาะ
ร่วมกองกฐินค่ะ
อ๋อท่านใดที่สนใจนะครับอย่าลืมติดต่อมาทางเพจ2สกลนครโมเดลนะครับทักทายเข้ามาครับเดี๋ยวแอดมินบอกว่า ซื้อที่ใดซื้อน้ำผู้ใดนะครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรไปนะครับท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อทักทายเข้ามานะครับขอบคุณครับ เพิ่มเติมอีกจักหน่อยพี่น้องอย่าเฝ้าจบ <laughs> มันแซ่บบ่นี่เขาว่าจะไหนลูกค้า
กล้วยนี้จะเป็นกล้วยหอมทองพิเศษนะคะสำหรับกลุ่มสกลนครโมเดลจะมีการคัดพันธุ์มาพิเศษ
อืม
แล้วก็ใช้พื้นที่พิเศษปลูกโดยปลอดสารเคมีทุกอย่างแล้วในกล้วยเนี่ยก็จะมีสารโพแทสเซียม
อื
สำหรับนักกีฬาหรือว่าใครต้องการขาดคนที่เป็นโรคหัวใจขาดโพแทสเซียม
ม ครับ
จะใช้กล้วยนี้เป็นยาได้
อื
นะคะแล้วก็หอมหวาน
ม
ไม่แพ้ที่ใดๆในโลกนะคะอันนี้คือสกลนครโมเดล
นี่ต้องบอกสินะครับพี่น้องเด้อนี่ก็หนึ่งในเข้าร่วมโครงการเนาะเอ้ยปลูกจักไรเอ้ยอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ คนละเพื่อนให้คนละ3 ไร่สำหรับปลูกกล้วยนะคะ แต่ว่าเกษตรกรก็จะใช้พื้นที่ปลูกสมุนไพร ฟ้าทลายโจรด้วย
อ๋อไปด้วยเนาะแล้วก็มีกล้วยหอมทองไปด้วย
ค่ะ
นะครับก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับท่านใดที่อยู่ชมเพจสกลนครโมเดลนะครับแล้วก็อยากชิมกล้วยอร่อยอร่อยนะครับของเมืองสกลนครนะครับก็ติดต่อเข้ามาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ